ดวงโชคลาภตามวันเกิด งวด หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ไปดูกันเลย วันจันทร์ได้โชคลาภจากคู่รัก มิตรสหาย เพื่อน ผู้หญิง ผู้ใหญ่ เลขที่บ้านหรือทะเบียนรถ อายุผู้วายชน เลขมงคลได้แก่ หนึ่งสี่หก แปดเก้าเก้า วันอังคาร โชคยัดเยียด เลขที่บ้าน ทะเบียนรถ เลขเกี่ยวกับผู้วายชน เลขจากคู่รัก ธูปมงคล เลขมงคลได้แก่ สี่ห้าหก หกแปดแปด วันพุธกลางวัน มิตรสหาย เพื่อน ผู้หญิง ผู้ใหญ่ เลขที่บ้านหรือทะเบียนรถ อายุผู้วายชน ธูปมงคล เลขมงคลได้แก่ สี่สี่เจ็ด สองแปดสี่ วันพุธกลางคืน โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผู้หญิง ผู้ใหญ่ เจ้าแม่ต่างๆ เจ้าแม่กวนอิม งูใหญ่พญานาค คู่รักฝันแม่น เลขมงคลได้แก่ เก้าสี่สอง สี่ห้าห้า วันพฤหัสบดี เลขเกี่ยวกับเด็ก สัตว์เลี้ยงที่ได้จากลูกค้าหรือเพื่อน ที่อายุน้อยกว่า ผู้ใหญ่หรือคู่รักให้โชค ลางสังหรณ์แม่น ธูป เลขมงคลได้แก่ เก้าเก้าหก สี่สี่สอง วันศุกร์ ฝันแม่น เลขผู้ป่วย ธูปมงคล เลขที่บ้าน เลขทะเบียน ที่ประสบอุบัติเหตุ หรือเกี่ยวกับผู้วายชน ทะเบียนรถคู่รัก เลขมงคลได้แก่ แปดห้าสาม สามเจ็ดแปด วันเสาร์ เลขที่บ้าน ทะเบียนรถ เลขที่เกี่ยวกับเด็กผู้ชาย พญานาค งูใหญ่ เลขธูปมงคล ฝันแม่น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชค เลขมงคลได้แก่ เจ็ดแปดเก้า เก้าหกหก วันอาทิตย์ สัตว์เลี้ยงให้โชค ฝันแม่น ลางสังหรณ์แม่น เด็กเล็ก คู่รักให้โชค คู่มิตรให้โชค เลขมงคลได้แก่ สี่แปดแปด สี่เก้าแปด ขอให้ทุกคนโชคดีถูกรางวัลใหญ่ เฮงๆ รวยๆ กันนะคะ